สบายดีพี่น้องสวัสดี มาสุขสลาพี่น้องเอ้ย auto บ่สบายไข้แล้วมัน บาป
เอาโลดดังไหนก็ได้ เอาตัวบทนี้แหละมันเป็นมันยากมันบ่ได้ขึ้นปักซองให้เนาะมันให้เพิ่นโลด
ไว้แม่ไก่
อ๋อคันบ่มีรถเด้
ไงลูกไข่เลยเว้นบ่ไข่แต่เช้าพุ่น ฮะ มาลูก โอ้ยใหญ่บ่ฮู้
ทำเนี่ย ทำตามซิวเมย์เจ็บเลยทำไม เธอนี่ทำฉันเจ็บแสบ เจ็บแสบจริงๆ ภายนะสบายดีป่ะลุงไว้สบายดี
เจ้าสบายดี
สบายดีพี่น้อง
อันนี้เป็นหัวมันเด้อ
สบายดี สบายดีสบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุง
เป็นหัวมัน
ไม่ ไม่ติดอะไรแบบนี้
ไว้ให้แม่ไก่
รักษาเด้อหัวมันเด้อ
ใกล้นี่คนหล่อนี่
คันหัวมันบ่โอเคแหละคุณเจ้าได้ได้ได้ซื้อมาให้หรือว่าใช้เป็นเงินให้ซุมเฮา
คนทางหลังก็จะมาเอาออกซี่พี่น้องนะ
อ่า อันนี้เวลาเวลาใช้กะหันตัวนี้เข้า
เจ็บไข้ได้ป่วยเนาะเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์
เวลาคุณเจ้าแก้ตัวนี้เป็นเมื่อว่า
เราสิให้แพทย์มือเพิ่นแล้วมาใส่ให้คือข้อยเฮ็ดบ่เป็น
อ๋อมีแพทย์อยู่บ้านคุณเจ้าบ้านไหน
แม่น บ้านนี้นะบ้านน้องป่า
มาปังน้อยหมอปังใหญ่
มาป่าน้อย
อ่าอ่าได้ได้ โอเค มีแต่เสียค่านี้สามสิบเอ่อห้าสิบพัน
กับไอ้พังอันนี้ท่านหมอคิดแล้วก็ว่าขึ้นไปเติมแล้วก็บ่จักบ่มีรถมีรางขึ้น
อ๋อสามแสน เป็นสามแสนให้ ทางสายนี้
สิขึ้นไปเติมให้เฮาก็บ่มีรถหั้นนะ
เออ ไปเติมนะกับว่าได้อันนั้นดอกแต่ว่าเวลาซุมเฮาไปเติมแล้วมันได้เสียค่าจ้างแน่
ชิ่งกระหอนเลยพี่น้องตอนนี้ มันเฮ็ดได้บ่เฮ็ดลูกชาย
บ่อันก็เพิ่นเพิ่น
กวดแล้วกวดแล้วไห้พี่น้อง อ้าปากท่านหมออ้าปากพี่นี่ไห้เลย โอ้แผล ลิ้นบ่ ลิ้นมีแผลมีบาดพี่น้อง โอ้แพง แพงหรือแพงแพง พูดพูดพูดสร้างสร้างมามา พูดพูด มามา มามามา โอ้ยไข่จนได้ ไข่พี่น้องเอ้ยเอาโต ต้นลูกเลย ปากกระบะลิ้นบ่แม่นปากบะลิ้นนะ หอนในพี่น้องคือสิเป็นหอนใน ต้นอีต้นนี่เนาะเอ้ยคันลูกเป็น ซักยากับต้น ฮะ อืม
เออเราไปที่เขาไปเอายาสิเนี่ย
อืม
เรามาลองกินยามันก่อนกินก็บ่ลงข้อยก็เคยแล้วลูกข้อยน่ะบ่ลง
อืม
ข้อยก็มีแต่ให้เราไปเอายาอยู่ก้นน่ะ
อืมหยัดก้นพี่น้อง
เรากำลัง มีแต่
<coughs> บ่ว่าบางครั้งมันมีแต่หยัดก้นนะ
มีแต่ยัดยัดอยู่นี่เม็ดนึงแล้วมายัดอยู่เรือนตอนดึกอีกเม็ดนึง
อืมอืม
เอาสองเม็ดเนาะ จะขี้หมูขี้ดังจักน้ำตรงน้ำตาอ่ะเสียบลูก
อืม เบิดกุญแจลูกเสียกุญแจ
เสียบกุญแจลูกเสียบกุญแจนี่
เสียแล้ว
เสียบนี่เสียบนี่ไว้ไว้เสียบโอ้ยไอ้เต้าสิขับรถให้อีแม่เฮืองพาอีแม่เฮืองพาแม่เฮืองลงตลาดโอ้
อ้า ว เอ้ย
ยบ่แม่นบ่พาพ่อไก่พาพ่อไก่ไปหาผู้สาวบ่เห็นบ่ลูกบ่บักลาก็ขับบ่
ลิ้นกับมันโพงว่าเป็นบาดบ่หอนหันหอนในบ่
อืม
อืม
บ่เป็นหยังเนี่ยมันก็เศร้าเองนี่ เขากินยา กินยาต้านเชื้อใส่มันกัดถอยไข้ดอกปากเนี่ย เที่ยวมาแต่ห้องหมอพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้มาห้องหมอ วันนี้ก็มาอีก อยากจับอีหยังลูกเจ้าอยากเข้าเลขบ่ลูกล่ะฮะ บักอ้ายอยากเข้าเลขบ่ลูกไอ้โต้ ไอ้โต้คนฮู้ไอ้ออโต้คนไหพี่น้องเอ้ย ท่านหมอเพิ่นเบิ่งอันคอคอแดงว่าซั่นเนาะ
หัวแดงนั่นบ่
ต้องต้องเลยเบิ่งได้เพราะบ่เบิ่งผัดสิบ่ฮู้เด้ว่าเป็นหยังเนาะเฮาผัดสิวางเพิ่นผัดสิวางยาบ่ถือหั้นนะ กับยาตัวเอาเมื่อก่อนน่ะก็ได้กินน้ำได้กินใส่ตัวนี้น้ำ
อืม
กินสามอย่างยาน่ะ
อืม
อันยาลดไข้ก็กินน้ำหักบ่ให้กินหลายหั้นนะกินน้อยนึงพอเฮายาก้นแล้วก็กินบ่หลาย มันจึงลงบักฮำมันกินบ่หลายอยู่แล้วยานะ
อืม
กินบ่เกินครึ่งบ่วงดอกบักฮำนะ มีแต่มื้ออื่นตอนเช้าหรือว่าตอนดึกๆนะคันไข้นะก็ยาดอีกมันจึงลงไว คันคอไวก็เช้านะ คันให้กินน้ำอุ่นก็ดีได้นมนะ จักสิเฮ็ดอะไรสิโซเฮ็ดใส่น้ำอุ่นบ่วะเออเอาเอานมไปแช่ต้มใส่น้ำต้มเนาะมันจึงอุ่นเนาะ กินแล้วมันดาดคอแล้วมันก็สิลงไว้หั่นเด้ โตคนหูโตอีไม่แห้งน้ำตาไหลพึกๆน้ำตาไหลเป็นสายเลยไอ้โตนะ ออสโตออสโต ออสโต ไอ้หัวไอ้นะคะ ไอ้ขี้กระเทยได้นะ
โอ้ยเมื่อวานยังอันดีๆอยู่พี่น้องเอ้ย
มีหยบส่วน
<coughs> เมื่อวานยังเป็นหวัดอยู่
ไข่จนได้เนาะ
ไปจนได้มื้อก่อน
กับอัน
หากเราเป็นหวัดโดนเลยพี่น้องนะ
หนึ่งนะออโต้นอนนะเพิ่นบ่มักตุ้มผ้าห่มน้ำก็ก็สิเป็นหวัดนะสาเหตุมันก็จากนี้ก็ส่วนหนึ่ง
อืม
อันยาตุ้มให้แล้วก็ดึงออกยาตุ้มให้แล้วก็ตื่นเลยได้ บ่ยอมตุ้มเฮาตุ้มนี่หูเมื่อโลด
ต้มนะลูกรวบพี่น้องไอออโต้นะ
หูเมื่อโลด
แบบคือคือแบบเขาปลุกเลยนะ
กับ
<laughs> ต้มผมนะ
เออเพิ่นดึงออกเองโลดบางเทื่อก็ทำออกเองโลด
อืม
น้อยๆซ้ำนี่ก็ฮู้จักมันทำผ้าห่มโม้ย เฒ่าออสโต้ออสโต้ อย่างนอนเหรอวะลูกน้ำตาคือไหลเป็นสายนั่นน่ะลูกเสร็จแน่น้ำตาจ้ะน่ะลูกฮะ
เมื่อเอาลงเมื่อเปิดโต๊ะบักสองบ่
อืม
เมื่อเอาลงเมื่อเปิดโต๊ะอยู่ตลาดเมื่อบ่
ย่านเขาเจ้าสารวุนอยู่ ย่านเขาเจ้าเอาลูกไปเนี่ยเอาไปในนี่ใจคนสิขาดแล้วเขาจะ
เอื้อยกันข้างห้างพี่น้อง คือบอกลุงว่าเปิดโต๊ะแน่จ้ะใช้เขาเบิ่งแน่ ก็เลยเอาหูปให้เพิ่นเบิ่ง เออเนาะมันจะสร้างเนาะ จ้ะ
พอมันคักอะ
อาคูคือพอ ถ่วงหูคือพอ พอเจาะหูตะกี้เลย
ไปเลยไปจอหูคือพ่อเด้อลูก หูหูน่ะไปจอคือพ่อไก่เด้อลูกเด้อหูเจ้าน่ะลูกใช้ลูกไปจออยู่ให้หูคือเจ้าน่ะ
หมดจอแล้วนะลูกเนาะ
เกากว้างกว่าเจ้าอีกที่เฮ้ยเจ้าสำนีเจ้าก็เฮ็ดสองถบเลยออโต้ ก็นั่นแหละพ่อแม่เฮาบ่ให้เจาะก็ย้อนนั่นนี่แล้วบัด บ่แม่นว่าหยังดอกบ่ทันเฒ่าซ้ำนะ ได้ลูกมาอายลูกแล้วบัดนี้หูจงปองจงแปงอยู่อายแล้วบัดนี้
ข้างนี้ไก่จ้อระเบิดสองมิลพี่น้องเอ้ยข้างขวาข้าง ข้างซ้ายนี่สักสิบแปดมิลพี่น้อง
เดี๋ยวคิดแนวใดบัดนี้อันอันนั้นซะให้ ให้อันบทเรียนผู้ที่บ่ได้ไปเจาะและคิดกำลังสิเจาะหั้นนะ ให้บทเรียนแน่ว่ามันเจาะมันเป็นอะไร ความรู้สึกมันแบบคือคืออยากไปอันเฮ็ดให้มันคือเก่าหั้นนะ
ไก่ไปยิบเลยพี่น้องเอ้ยไปยิบมากกับสองสามเถื่อยิบ จังได้ซ้ำนี่
ไปใส่กับอายคนแล้วหูตะปอกตะแปกอยู่หูจงโปงจงเปงอยู่ ไปยิบบาดนี้เนาะข่อยแล้วคุมจะไปยิบนะเฮ้ยเนาะ เขาตอนแรกนะข่อยนึกว่ายิบบ่ได้ข่อยบ่ฮู้ได้พอเจ้าว่ายิบได้ได้เฮ้ยนี่นะข่อยก็เลยว่า ไปยิบไปยิบใส่คุมเพิ่นไปยิบมือต่อมาก็คุมไปยิบเลยเนาะ
เพราะว่าไก่แต่ก่อนไก่แบบ แบบเอาแต่ใจแห้งนะพี่น้องไอ้ว่าง่ายแบบเกเรเกเรแห้งนะแบบพ่อแม่เว้ายังบ่ได้เลย ไก่เฮ็ดยังก็ตามใจตัวเองเบิด อ่าเรื่องอันที่พ่อแม่บอกพ่อแม่สอนแบบเรื่องดีๆเนี่ยโอ้บ่เคยฟังพี่น้องไปแต่ในทางบ่ดี
ค่ะนั้นบางครั้งมันยังไข่มันบ่สบายนะบ่พาให้อีแม่ขึ้นไปซักยาเด้อเฮ้ย เนอะบางครั้ง
เราไปซักยาใช้เราเราไป
เออคันเราสิไปหั้นนะเว้าพื้นนั่นบางครั้งมันยังไข่อยู่นะอีต้นมันบ่อยากมันนั่งรถขึ้นแล้วมันสิสอ ให้มันเศร้าก่อนนะ
ไม่ไปแล้วเนาะเราบ่ไปดอก
ให้มันเศร้าก่อนยังไงเราไป
มันไข่ เฮ็ดได้ลูก
เอายาลงให้เอาตัวก่อนให้อยู่อยู่กับไอ้แบงค์ไอ้ไอ้มี่ได้อลูกเด้อเดี๋ยวอีแม่ก็พอมาเด้ออีแม่ก็พอไปเป่าแป๊บนึงเด้อลูกเด้อ คนหูอีแม่เฮืองเด้อ คอยไล่กัดคอยพากันเงินกินหอมปักซอง มันบ่ลงเขาว่า เออเอาให้กัน มีไปเอามีตัดแม่แม่ได้ไหม
มามาเพื่อนมีตัดให้นะคะ
ไปเอาไหมลูกมีตัดนะ เอาให้แม่ไหม
ขึ้นเลย
อากุยคนหูสิเช้าไข่แล้ว อาเป็นตาชัง ว้าย อาย ว้าย อายใจมัน
แบงค์ หมดเสียงนะ
มันอยากเปื่อย อ๋อมันอยากเปื่อยเลยเอ้ยนะ มันสิอยากได้แล้วมันอยากเปื่อยนะ
อืมมีรุ่นนะ จะมาหลังมือก่อน
ไม่ไม่ไม่
ถ่ายแล้วพ่อ
มาแก้ออกที่
เอ้ยหมูเนาะเนาะไฟ บ่ไฟ
ก็ได้
โอ้ยมือเลย เบิ้งลูกตีไหมเฮ้ยโอ้ย มันบ่ได้เดี๋ยวเบิ้งเจ้าจับนี่นี่เอาลงก่อน เอาโศกนี่ออกก่อน
เจ้าใส่ถุงมือก่อน
โอ้ยมันบ่ได้ใช่ไหม ได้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 
ได้แล้ว
กะเอ อากาเอ คนเก่งนี่
ใช่อะไรเนี่ย น้ำทำได้ใช่ น้ำลูกเนี่ย
แบงหาน้ำน้องให้แม่หน่อยลูก
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ออโต้อีกเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆเนาะที่ยังหักแพงกันเนาะ ยังติดตาม อยู่ดีไม่แห้งทุกคนทุกคนเด้อ ขอให้ออโต้เศร้าไข่ไว้เนาะ บายสบายดีพี่น้อง